นะคุณอั๋นเซ็งนะฮะสวยมากนะฮะคุณละไมนะผมคุณเชียงคานสเตย์ไทยแลนด์นะฮะคุณเรกระโดดมาสองเครื่องแล้ว เอฟ ซี จากญี่ปุ่นกระโดดมาสองเครื่องแล้วนะครับหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จนะให้ลุงเอาขี้วัวขี้ควายมากองไว้แล้วแกลบ นะมากองเอาไว้นะจะทำให้ดินร่วนอ๋อครับผม นะขอบคุณครับผมคุณปราณีนะผมคุณลูคัสเจนะฮะขอบคุณนะครับผมคุณแก้วนะ Good morning ค่ะนะขอบคุณครับ คุณบุญเรือนนะคุณรัตนาโซย่านะครับผมขอบคุณนะครับนะฝาก เอฟ ซี ดูคลิปให้ด้วยนะครับนะเมื่อวานนี้มี ยี่สิบสอง คลิปนะฮะ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ดูคลิป นะฮะ อื่นๆที่น่าสนใจก็ไปดูย้อนหลังให้ด้วยนะผมนะ ท่านอาจจะดูเฉพาะคลิปที่ท่านอยากจะดูเนาะนะสักสองคลิปสามคลิปอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับ นะการที่จะ ดูครบทุกคลิปก็นะ น่าจะเกินไปนะหนักเกินไป <laughs> นะไม่มีเวลาขนาดนั้นก็ดูสักสองคลิปสามคลิปที่ที่ท่านสนใจที่ท่านชอบอยากจะดูนะเมื่อวานนี้พี่เสือก็ได้คลิปปังมาหนึ่งคลิปนะฮะ คลิปที่เป็นคลิปของคุณป้าขายไอศครีมนะไปร่วมซ้อมรำด้วยนะเมื่อวานนี้ก็ทะลุ หนึ่งหมื่น วิวแล้วนะก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ด้วย ช่วยกันดูคลิปให้เนาะนะครับผมนะ คือบางครั้งอ่ะคลิปเราก็อาจจะมีคลิปดูน้อยนะยอดหลักร้อยนะครับ แต่บางคลิปมันก็เป็นจังหวะดีนะโชคดีนะครับ เป็นที่สนใจของ เอฟ ซี นะก็ขึ้นมาเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยเนาะนะครับนะปนๆกันไปเนาะนะครับมีมากมีน้อยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะฮะ ขอบคุณสำหรับการช่วยดูโฆษณาเนาะนะครับ ดูมากดูน้อยนะวิวมากวิวน้อยไม่เป็นไรนะขอให้ เอฟ ซี นะดูให้เกินสามนาทีนะฮะที่สำคัญคือดูโฆษณาเนาะนะครับ <coughs> นะเมื่อวานไปบ้านไทยบ้านนอกกับลุงป้ามาอ๋อขอบคุณคุณรัตวันครับผมขอบคุณคุณปาริชาตินะฮะขอบคุณนะครับคุณทองนภานะฮะขอบคุณคุณรัศมีนะครับ นะขอบคุณคุณ จิตลักษณ์นะฮะขอบคุณนะครับนะคุณกาญจมนคุณธมนวันนะคุณคุณคนกรีดยางนะขอบคุณนะครับผมนะ เอ็กซ์ ดี เค บอกว่าวันนี้ลุงจะพา YouTube ไปซ่อมบ้านลุงพันธ์นะฮะ อีกสักพักหนึ่งคุณลุงน่าจะเดินทางมาถึงแล้วเนาะนะครับ เพื่อมาขนอุปกรณ์นะฮะ ที่แน่ๆเห็นบอกว่าต้องขนนั่งร้านไปเนาะนะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะฮะ เดี๋ยวคุณลุงน่าจะแจกแจงให้เราทราบนะว่า มีใครบ้างนะที่จะร่วมเดินทางไปนะแล้วก็มีส่วนไหนนะที่จะต้องอยู่ที่นาลุงพลนะฮะ พี่เสือคาดว่าตัวเองก็น่าจะไม่ได้ไปนะผมนะครับ น่าจะต้องอยู่นอนนานะเพราะว่าตอนนี้นะ ลุงพันธ์นะโอสตอรี่ลุงจิมนั้นติดธุระเนาะนะครับมีภารกิจนะไม่มีคนนอนนานะพี่เสือก็น่าจะเป็น นะฝ่ายนอนนาแทนนะฮะ นะยังจากที่เมื่อคืนกับคืนวันก่อนเนาะคืนวันพฤหัสกับคืนวันศุกร์ก็นอนนามาแล้วสองคืนนะครับผม นะก็ นะนอกจากนอนนาแล้วก็ต้อง ออยู่ดูแลพี่นิกกี้ด้วยนะทุกคนนะครับ ยาฮันนี่ก็ไม่อยู่นะครับ พี่เสือก็นะเป็นจิตอาสานะเป็นพี่เลี้ยงนะ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงดูแลพี่นิกกี้นะฮะ
ดีค่ะคุณพี
นะเรื่องข้าวเรื่องน้ำนะครับเรื่อง นะความเป็นอยู่เนาะนะอะไรที่สามารถทำได้นะครับอะไรที่เราคิดว่า นะเราถนัดนะครับก็ทำเนาะนะฮะส่วนไหนที่เราไม่ถนัดนะเราไม่เป็นนะเราก็ นะไม่ฝืนนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นภาระเนาะนะครับ ไม่ต้องไปเกะกะนะฮะ นะทำในสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับ โอ้สวยจัง โอ้มุมนี้สวยมาก โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ นะโอ้มุมนี้สวยจริงๆนะทุกคนนะฮะมองเห็นบ้านนะฮะหลังน้อยคอยรักนะครับ นะฮะเสร็จแล้วก็ นะเลี้ยวออกไปก็จะเห็นทุ่งนานะครับ ที่ข้าวเริ่มเขียวขจีนะข้าวเริ่มแตกกอนะฮะเห็นไหมครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะสวยจริงๆนะครับ ข้าวงามมากนะครับ นี่คือทุ่งนาแห่งความสามัคคีนะครับ ทุ่งนาแห่งความรักนะครับที่เรามีร่วมกันนะฮะ นะครับไม่มีทุ่งนาที่ไหนในโลกนะฮะ ที่คนที่ไม่ใช่เพื่อนกันไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะครับ นะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะแต่มารวมกันอยู่ที่นี่ในฐานะ ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะอยู่ที่นี่เสร็จแล้วเราก็ช่วยกันนะในการที่จะนะทำกิจกรรมอันหนึ่งอันใดนะให้สำเร็จลุล่วงนะแบบทีมเวิร์กนะครับ มีการดำนาร่วมกันนะครับ นะดำนาร่วมกันหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยมีการ ถอนหญ้าเนาะนะครับ นะมันเป็นความพิเศษที่เกิดขึ้นแค่ที่นี่ที่เดียวนะ แห่งเดียวในโลกจริงๆนะฮะ นะเรามาอยู่ร่วม